เชิญชมชิมช็อปมหกรรมของดีชายแดนใต้นะคะ OTOP SME
แล้วลองได้นะครับ
สวย
ทำงานได้ น่าจะใส่ทำงานได้ไม่ได้
ส่องแฟชั่นที่มาขายที่งานโอทอปนะคะ ที่บริเวณศาลากลางหลังเก่าอุบลราชธานีค่ะ แม่ชุดกะลาสีน้อยน่ารัก อันนี้คือปลอกหมอนผ้าปู350สเปรย์กัญชา ทาก่อนนอนหลังอาบน้ำแก้นิ้วล็อกอ๋อเหรอ ฮะ มีปลาหมึกด้วย ไม่ต้องไปถึงทางตะวันออกหรือทางใต้นะคะ แล้วก็ได้ซื้อ อาหารทะเลนะคะ โอเคอะไรกะปิ
เออ
โอเค กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆ200ปลาทูเค็ม ขนมปั้นสิบ จะได้ค่ะจากสงขลาก็มีขนมเปี๊ยะ ขนมพื้นบ้าน ขนมโก๋เหรอ ขนมเกาะเบญจรงค์ ถั่วต่างๆธัญพืชนะคะ แมคคาเดเมีย 100 บาท แบบรวม อันนี้ถุงละ300 พิทาซิโอ300ส้มโอทับทิมสยาม มะละกอ ลูกละ100ใช่ไหมแบบ60 บาททุกไส้เพิ่มชีส
สแกนได้ซ้ายขวาตรงกลางเลยครับผม
10บาท
แป้งจะนุ่มตลอดเวลานะครับ ไม่เหนียวไม่แฉะมาจากสุราษฎร์
กุ้งดอง แซลมอนดอง ไข่หมึกอันดามัน
ไข่ปลาหมึกอ่ะ เอาไข่ปลาหมึกเล็กค่ะ ได้เลยไหมคะ ค่ะค่ะ มีเลยป้ามีเลย
โรตีชาชักสตูล มีคลุกเบตงก๋วยเตี๋ยวแห้ง ยำปลาดุกฟู ปทุมธานี ละลานตาไปหมดมีแต่ของน่าทาน ขนมหวานเพชรบุรีก็มานะคะ โรตีอยุธยา ขนมจีนน้ำยาแกงใต้ ซาลาเปาไข่ทอด
ได้นะคะ
มาเลยสแกนจ่ายตรงนี้เลยจ้า
เกี๊ยว
อะไรดีจ้า แป้งบางเนื้อแน่นชิ้นโต น้ำจิ้มสามรสอร่อย เกี๊ยวเด้งสุราษฎร์มาแล้วจ้า แวะละอร่อย
ผ่านมา3ร้าน มาซื้อชาชักร้านนี้นะคะ เอ็นดูน้องค่ะ ขนมกุ้ยช่ายปัตตานีนะ นั่งมองอยู่แล้วก็ซื้อมากินแล้วเรียบร้อย อร่อยดีนะคะ
สวยจริงๆเลยยายโดแบมดูดิ
อุ้ยปลาสลิด
ได้เลยค่ะปั๊มเวลาถึงดีค่ะ
ปลาสลิดบางบ่อ ตัวใหญ่ๆเลย
ไปไม่เยอะ
รัวมาก
เป็นเท่าไหร่คะ
โอเค
แวะชมแวะชิมได้นะจ๊ะคุณพี่จ๋า ค่ะ รับประกันความอร่อยเลยจ้า
ทุเรียนทอดไหม ผ้าก็มีสวยๆนะคะ ชุดผ้าลูกไม้ อ๋อผ้าถุง1,450สวยอ่ะ ผ้าไหมสุรินทร์ สวยมากเลย นิ่มไหม
ซื้อใส่เดี๋ยวนี้มันเกษียณไม่ไปไหน โอ้ยจะไปประชุมที่ไหนก็ซื้อได้ผ้าไหมเนี่ยมีสีโน่นสีนี่
ตัดเป็นชุดแล้วก็สวย
ไม่ได้ผ้าเลย ย้อมกลาง
ไม่ได้ทอมือหรือเปล่า
กลาง